ตำแหน่งที่เกิด หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลา คือตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตำแหน่งที่เกิด หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ธรรม โลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นเครื่องจักรเกิดเป็นพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ รวมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ได้จากผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ของธรรมทั้งหมด ของธรรมโลภโกรธหลง ปรับปรุงพัฒนาให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ ดำเนินไป เป็นลักษณะที่อธิบายไว้ในมรรคมีองค์8ในแต่ละ ข้อของมรรคมีองค์8เกิดเป็นผลลัพธ์ของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ โดยการนึกคิดรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ ปฏิบัติตาม โอวาทปาติโมกข์ ในทุกขั้นตอน ทุกข้อของมรรคมีองค์แปด ที่ดำเนินไปในแต่ละข้อ เกิดเป็นผลลัพธ์ของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์ จากการทำหยุดนิ่งเฉย อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์เป็นปกติตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของเครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ให้ ทุก รายละเอียดของโอวาทปาติโมกข์ ทุกรายละเอียดทุกข้อของมรรคมีองค์แปด เกิดเป็นผลลัพธ์ของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต สำเร็จ ที่สามารถพัฒนาปรับปรุง ทำโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ได้สำเร็จตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เป็นการรุกเข้ามา ของธรรมโลภโกรธหลง จึงเป็นโอกาส ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น ได้เครื่องจักร พลังงานละเอียดใหม่ๆที่เป็นการรุกเข้ามาของธรรมโลภโกรธหลง ได้ตลอดเวลา ได้ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ โดยทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สังเกตอย่างละเอียด รับรู้ถึงการสร้าง การเลี้ยงรักษา การ บังคับควบคุมสั่งการอย่างสมบูรณ์ ของวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นหน่วยใหม่ๆของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากต้นแบบของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดศูนย์กลางดวงกลมหน่วยย่อยๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน รวมกันเป็นกระแส รวมกันอยู่เป็นอู่เป็นทะเลมหาสมุทรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแส เดินทาง ไปตาม ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปรากฏอยู่มากณแกนกลาง ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นแกนกลางของเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานธรรม ท่อทานธรรม ที่เป็นมนุษย์ เป็น เดรัจฉานเป็นอสุรกายเป็นเปรต เป็นผู้ที่อยู่ในนรกผู้ที่อยู่ใน โลกัน ล้วนมีเส้นทางสายกลาง มีตำแหน่งแกนกลางของเส้นทางสายกลาง ที่มีกระแส ไหลเวียน ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีศูนย์กลางดวงกลมแต่ละหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน เป็นกระแส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้คนสัตว์สิ่งของ ให้ เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ผู้ที่อยู่ในนรกผู้ที่อยู่ในโลกัน พัฒนาปรับปรุง เกิดขึ้น เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นชาวศิวิไล เป็นประเทศชาวศิวิไล เป็นยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรูปแบบของการรุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมโลภโกรธหลง ถูกพัฒนาปรับปรุง เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดเวลา เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤตหยุดอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลงได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เกิดเป็นชาวศิวิไล เป็นประเทศชาวศิวิไลเป็นยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในแต่ละท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในตัวเรา ไหลเวียน เพื่อ สร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมโลภโกรธหลง เป็นโอกาสอันดี ที่เราสามารถ รวบรวมพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยเราสังเกตอย่างละเอียด รับรู้ ถึงการ ไหลเวียนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอยู่ในตัวเราเกิดขึ้น ทุกที่ ทั้งหมดทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหน้าที่ ทำงานทำอาชีพ ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการอย่างสมบูรณ์ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลา ให้เรารับรู้ ถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีหน้าที่ให้มีงานให้มีอาชีพ ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรักษาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นใหม่ๆตลอดเวลาเป็นปกติ ตลอดทุกอนุเวลา เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด เป็นตำแหน่งของ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเวลา ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นเวลาของอิสระจากการ เบียดเบียนทำลายของธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเราดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ทุกข์ ระทม ไม่ได้ ถูก กดขี่ถูกบังคับควบคุมจากธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพอยู่ตลอดเวลา พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดพัฒนาปรับปรุงธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เกิดใหม่ๆไม่ซ้ำธรรมไม่ซ้ำธาตุ ที่ได้ จากการ ดึงดูดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตน ของเราดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ มาประกอบกันเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ เกิดเป็นปัจจัยสี่ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ อำนวย สุขเจริญสำเร็จชีวิต ให้กับเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆได้สมบัติ จากนิพพาน ธรรม ทั้งหมด เกิดเป็นสมบัติ ร่วมกันในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมทั้งหมดถูกพัฒนาปรับปรุง ให้มาเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรด้วยกัน เป็น เจ้าของสมบัติที่เกิดขึ้นใหม่ๆด้วยกัน ไม่เบียดเบียนไม่ทำลาย ซึ่งกันและกัน สร้าง ยุติธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่มั่นคง มีตัวตนยั่งยืนเป็นนิพพาน ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทร บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีสงครามระหว่างธรรมทั้งหมด มีความมั่นคงยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ของนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ธรรมทั้งหมดถูกพัฒนาอย่างสมบูรณ์แล้ว เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด เป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ ตลอด เราทั้งหมดจึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ถึงชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ที่ถูกสร้างถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการ ตลอดทุกอนุเวลาตลอดเวลา จากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ดึงดูดบ่อเกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรณศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมศูนย์อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด เพื่อเป้าหมายรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงรักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษานิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักษาธรรมทั้งหมด ทั้งธรรมที่เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเช่นธรรมโลภโกรธหลง รักษาไว้พัฒนา ปรับปรุง ให้เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ขึ้นตลอดเวลา ความเป็นไปทุกรายละเอียดของโอวาทปาติโมกข์ ความเป็นไปทุกรายละเอียดของมรรคมีองค์8ในทุกข้อความเป็นไปของศีลสมาธิปัญญา ของทานศีล สมาธิปัญญา ซึ่งเป็นบุญญกิริยาวัตถุ3เป็นบุญญกิริยาวัตถุ10ทั้งหมดในทุกรายละเอียดทุกอนุเวลาทุกเวลา เป็นการเกิดขึ้นของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ที่เกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา จากการนึกคิดรับรู้จดจ่อ เป็นปกติตลอดเวลาอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่เจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เป็นยังอยู่ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดไป